บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเอง ตามพ่อตามแม่ไปวัดอาละวะตามพ่อตามแม่ไปวัด เดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง
สัพพทานัง ธัมมชานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ พระมานะจิรวฑฺฒโน จะได้มาแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องสร้างตนอย่างไรจึงจะร่ำรวย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า หัวใจเศรษฐี อันเป็นธรรมะที่สำคัญข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงตั้งใจ สดับรับฟังให้เกิดสติปัญญาเถิด เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติสืบไป การสร้างตนเป็นเรื่องจำเป็นของคนทุกคน เพราะคนเราปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น ก็การที่จะได้รับความสุขสมความปรารถนานั้น อยู่ที่การสร้างตนให้สำเร็จ ตั้งตนไว้ให้ดี เหตุนี้การสร้างตนจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อย คำถามที่ได้ยกเป็นหัวข้อของพระธรรมเทศนานี้ว่า สร้างตนอย่างไรจึงจะร่ำรวย ขอตอบเพียงสั้นๆว่าต้องยึดหลักที่ว่า เว้นสิ่งที่ควรเว้น ทำสิ่งที่ควรทำ ถ้าได้ยึดหลักข้อนี้เป็นแนวทางชีวิตแล้ว ก็มีหวังที่จะสร้างตนได้สำเร็จแน่ๆ ที่ว่าเว้นสิ่งที่ควรเว้นนั้น หมายถึงเว้นสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ที่เรียกกันทั่วๆไปว่าความชั่ว ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าอบายมุข คำว่าอบายมุขนั้น แปลว่า ทางที่จะนำไปสู่ความชิบหาย ซึ่งมีอยู่มากมายด้วยกัน เพื่อประหยัดเวลาอาตมาภาพจะขอยกตัวอย่างเพียงสามตัวอย่างคือ หนึ่ง ความเป็นนักเลงสุรา สอง ความเป็นนักเลงการพนัน สาม ความเป็นคนเกียจคร้าน มีอธิบายว่าเรื่องเหล้าเป็นเรื่องเสียทุกอย่าง ตั้งต้นแต่เสียทรัพย์ เสียสติปัญญา เสียสุขภาพอนามัย เสียสามัคคี เสียชื่อเสียง ผลสุดท้ายเสียคน จะขอชี้แจงแสดงในแง่เสียทรัพย์ ความจริงข้อนี้เห็นได้ง่าย เพราะเหล้าไม่ใช่น้ำในแม่น้ำลำคลอง จะได้ตักกินได้ตามสบาย หรือไม่ใช่น้ำฝนที่ตกลงมาในอากาศ จะได้รองเอามาตามชอบใจ เหล้า เราต้องซื้อเขากิน พอนึกว่าจะกินเหล้า ก็ต้องนึกเตรียมที่จะต้องเสียเงินเสียแล้ว แต่ส่วนมากมักจะไม่ค่อยนึกคิดกันว่าการกินเหล้านั้นหมดเปลืองขนาดไหน ขอให้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้ หรือท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้าน โปรดนึกดู สมมุติว่าเรากินเหล้าวันละหนึ่งขวด ไม่ต้องเอาเหล้าดี เหล้าราคาสูง เช่นแม่โขงหรืออะไรหรอก เหล้าขาวธรรมดานี่แหละ ขวดละยี่สิบบาท เราต้องเปลืองค่าเหล้าวันละยี่สิบบาท เดือนหนึ่งก็หกร้อยบาทเข้าไปแล้ว ปีหนึ่งก็ เจ็ดพันสองร้อย บาท สิบปี เป็นเงินตั้ง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท โห นี่หมดเปลืองขนาดไหน ถ้าเราไม่กินเหล้ามาสิบปี เราก็มีเงินเก็บถึง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ปลูกบ้านอยู่อย่างสบาย หรือนำเงินไปผ่อนที่ดิน เราก็จะมีที่ดินเป็นของตัวเราเอง กินเหล้าหมดเปลืองอย่างนี้ ที่พูดมานี้เฉพาะค่าเหล้าเท่านั้นนะโยม ยังไม่ได้ว่ากันไปถึงกับแก้ม ค่ากับแก้มแพงยิ่งกว่าค่าเหล้าเสียอีก สังเกตดูตามวงเหล้า เพียงเอาเหล้าตั้งเอาไว้ขวดหนึ่ง แล้วต้องมีกับแก้มล้อมวงทีเดียว กับแก้มก็ล้วนแต่ของดีราคาแพงทั้งนั้น เช่น หมู เป็ด ไก่ เป็นต้น เพราะถือกันอยู่ว่าในกลุ่มนักสุรา ว่ากับต้องกินกับเหล้า ข้าวกินกับเกลือ ฉะนั้นข้าวจึงกินกับอะไรอะไร ก็ได้ส่วนของเหล้า กินกับกับแก้มดีๆ เมื่อรวมทั้งค่าเหล้าและค่ากับแก้มแล้ว จึงเป็นเรื่องที่หมดเปลืองมาก ต่อมาก็เรื่องการพนัน การพนันทุกชนิด จะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าได้ชื่อว่าการพนันแล้ว ไม่ใช่เรื่องดี เป็นเรื่องเสียทั้งนั้น เช่น เสียทรัพย์ เสียเวลา เสียชื่อเสียง ชนะก็ก่อเวร แพ้ก็เป็นทุกข์ การเล่นการพนันหนักๆเข้า ก็ถูกชาวบ้านตาหน้าว่าเป็นนักเลงการพนัน หรือที่เรียกกันว่า พวกขี้เล่น เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครไว้ใจ หมดคนยำเกรง กลายเป็นคนหมดดีไป เพราะยังไม่เคยปรากฏเลยว่า คนที่เขาร่ำรวยด้วยการเล่นการพนันนั้น จะร่ำรวยไปได้ ส่วนใหญ่มีแต่พินาศล่มจมไปตามๆกันทั้งนั้น อะไรที่จะทำให้ร่มจมไปกว่าการเล่นการพนันนั้นไม่มีอีกแล้ว โจรปล้นก็ยังไม่หมดตัว อย่างน้อยเสาเรือนก็ยังอยู่ น้ำท่วมก็ยังไม่หมดตัว พอมีเวลาเก็บข้าวเก็บของได้บ้าง ไฟไหม้ก็มีที่ดินเหลืออยู่ แต่ถ้าถูกการพนันเช่นถั่วโป ไฮโล ลูกเต๋า หรือม้ากินเข้าแล้ว แม้ที่ดินก็ไม่มีเหลือ คนที่สิ้นเนื้อประดาตัว เพราะการพนันนั้นมีไม่น้อย บางคนมีติดตัวอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ไปทุ่มเสียในเรื่องการพนันหมด นี่แหละ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การพนันมีแต่เรื่องเสียอย่างนี้ จึงเป็นเรื่องที่ต้องงดเว้น ขอให้ได้โปรดดูเพื่อนบ้านอื่นๆเขาเถิดว่า คนที่เขาไม่เล่นการพนันแล้วเป็นอย่างไร มีแต่ความสุขสบายทั้งนั้น ครอบครัวของเขาสงบสุข อยู่กันอย่างร่มเย็นจริงๆ เอาเวลามาทำงานที่เป็นประโยชน์ดีกว่า จะเป็นการทำไร่ไถนา หรือทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์ ก็ตาม แต่ถนัดของเราเองเถิด ดีทั้งนั้น ทำอย่างนี้ท่านก็จะเลิกเล่นการพนันได้ เมื่อไม่เล่นการพนันแล้ว ก็มีหวังที่จะสร้างตนให้ร่ำรวยได้ เป็นการสร้างฐานะที่มั่นคงให้แก่ตนเอง ในทางที่ถูกที่ชอบ ข้อต่อมาอีกข้อหนึ่งคือความเกียจคร้าน ถ้าจะพูดอย่างตรงๆ โดยไม่เกรงใจแล้ว ก็คือขี้เกียจนั่นเอง หมายความว่า ไม่อยากทำงาน เบื่อหน่ายท้อแท้ต่อการงาน พูดให้สุภาพหน่อย ก็ว่าขาดความเพียร ขี้เกียจตัวนี้เป็นตัวมารอย่างร้ายกาจ เป็นตัวสำคัญของฝ่ายชั่ว เป็นตัวการของพวกขี้ขึ้นหน้า เช่น ขี้ค้าน ขี้เหล้า ขี้ยา ขี้ขโมย เป็นต้น มีขี้คุกขี้ตารางเป็นที่สุด เหล่านี้เกิดจากขี้เกียจทั้งนั้น ขี้เกียจหรือขี้ค้านนี้ หาดีอะไรไม่ได้เลย คนเกียจคร้านไม่มีหวังความสำเร็จในชีวิต ไม่มีหวังจะเอาตัวรอดได้ แม้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ก็รักษาทรัพย์สมบัติไว้ไม่ได้ ในไม่ช้าก็ถึงความพินาศร่มจม สิ้นเนื้อประดาตัว เหมือนคนขี่ไม้คลอนข้ามทะเลหลวงไปไม่รอดแน่ แม้ในทางศาสนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเรายังไม่เห็นสิ่งอื่นที่จะทำความไม่ดีต่างๆ ที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญมากขึ้น เหมือนความเกียจคร้านนี้เลย หมายความว่าความเกียจคร้านนี่แหละ เป็นต้นเหตุของความชั่วทุกชนิด ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนเรานั้นไม่มีใครต้องการความชั่ว เราต้องการแต่ความดีด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นเราต้องขจัดความเกียจคร้านให้หมดสิ้นไป อย่าให้มีเหลืออยู่ในตัวเราแม้แต่นิดเดียวได้ เมื่อทำได้อย่างนี้ก็มีหวังที่จะสร้างตนให้ร่ำรวยได้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อบายมุขสามข้อนี้คือ ขี้เหล้า ขี้เล่น ขี้เกียจ ตามที่ได้วิสัชนามานี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น จึงจำต้องงดเว้น เมื่อเว้นสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว ก็ได้ชื่อว่าท่านเว้นสิ่งที่ควรเว้น อันหนึ่ง ในการสร้างตนนั้น นอกจากท่านจะเว้นสิ่งที่ควรเว้นได้แล้ว ท่านต้องทำสิ่งที่ควรทำอีก สิ่งที่ควรทำนี้หมายถึงความดี ซึ่งมีอยู่มากมายด้วยกัน แต่ในที่นี้อาตมาภาพจะขอยกตัวอย่างมาแสดงเพียงสี่ประการ ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการสร้างตนโดยตรง คนที่เขาก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัว จนมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีได้นั้น ก็เพราะเขาตั้งมั่นอยู่ในหลักสี่ประการนี้แหละ คือ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา มีความขยันหมั่นเพียร สอง อารักขสัมปทา รู้จักรักษาทรัพย์ สาม กัลยาณมิตรตตา คบคนดี สี่ สมชีวิตา ใช้จ่ายพอเหมาะสม จะได้วิสัชนาในหลักสี่ประการนี้สืบต่อไป ข้อที่หนึ่ง ที่ว่ามีความขยันนั้น ได้แก่ไม่เกียจคร้านในการงานทั้งหลาย คือไม่ขี้เกียจนั่นเอง มีความบากบั่น ก้าวหน้า มีน้ำใจเข้มแข็งในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อการกระทำ ไม่ท้อแท้ต่อความลำบาก ไม่ท้อถอยต่อความยากที่ติดขัด มีใจเด็ดเดี่ยว กล้าหาญในการทำ ไม่ทำทำหยุดหยุด ไม่จับจด รวนเร ทำติดต่อกันไปนี้เป็นเรื่องของความขยัน มีงานอย่างใดขยันทำงานอย่างนั้น เป็นชาวนาขยันทำนา เป็นชาวไร่ขยันทำไร่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขยันค้าขาย การทำงานทุกอย่างถ้ามีความขยันเป็นกำลังแล้วเป็นสำเร็จแน่ และได้ผลดีตามประสงค์ ขอให้ดูชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเราเถิด เช่น ชาวจีนบางคน เขามาจากเมืองจีน มาแบบเสื่อผืนหมอนใบ แทบจะไม่มีอะไรติดตัวมาเลย แต่เขามีความขยันประจำตัวเป็นนิสัย เขาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ไม่เท่าไหร่ ก็มีโรงสี มีโรงเลื่อยจักร มีโรงงานน้ำแข็ง และโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆ มีตึกใหญ่ๆอยู่ มีรถยนต์คันงามๆขี่ สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้แบก หรือลากมาจากเมืองจีนเลย เขาหาขึ้นในเมืองไทยทั้งนั้น และหาได้ด้วยความขยันนี่แหละ ท่านทั้งหลายได้ทราบเช่นนี้แล้ว อย่าไปอิจฉาริษยาเขาเลย เพราะการอิจฉาริษยาไม่ใช่เรื่องดี แต่ขอให้ดูเขาเป็นตัวอย่างว่าที่เขามั่งมีสีสุข หรืออยู่ดีกินดีได้เช่นนี้ ก็เพราะเขาขยัน เราต้องนึกว่าเขามาอาศัยเมืองไทย อยู่อาศัยแผ่นดินไทยทำมาหากิน เขายังร่ำรวยได้ เราเกิดในแผ่นดินไทยเองแท้ๆ เราจะทำมาหากินให้ร่ำรวย อย่างเขาบ้างไม่ได้เชียวหรือ ถ้าเราต้องการอยู่ดีกินดี หรือมั่งคั่ง ร่ำรวยอย่างเขาบ้าง ก็ต้องเป็นคนขยันอย่างเขา ขยันไม่น้อยกว่าเขา ถ้าขยันได้อย่างนี้ เราก็มีเงินทองใช้ แม้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า